ายขนมการ์ตูนแต่เก่าๆเจ้า <laughs> อ่ารถล่องซิ่งรถจักรเจ้า
เลย
อ่าซุมื้อนี่ก็ดีขึ้นเจ้าก็ม
เลยี
รถสองสามคันเนาะเจ้าเนาะ
เออ
อ่าก็มีไทเกอร์แน่มีรีโวแน่แล้วมีรถหกล้อไว้ถ้าแก้บักคอมป้อมแน่
เลยสบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออนซอนมื้อนี้บ่าว
แล้ว
landshare สิพาพ่อแม่พี่น้องมาฮู้จักเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำขจัดมะขามป้อมที่เป็นสินค้าโอด็อปของเมืองหาดทรายฟองเนาะเป็นสินค้าครอบครัวตัวแบบของบ้านสมหวังใต้เมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะได้ผลิตมะขามป้อมเป็นสิบปีเนาะจากที่เพิ่นมีสุขภาพบ่ดีเนาะเป็นตั้งส่งไขมันเนาะผู้เฒ่าแนะนำกินน้ำมะขามแล้วดีเพิ่นก็เลยผลิตเป็นสินค้าเนาะจากเบื้องต้นเพิ่นผลิตเพียงแต่สามหาสี่ต้นต่อปีแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นสามารถผลิตสิบ สิบต้นต่อปีเนาะเยี่ยมยามเพิ่นว่าเพิ่นมีการกะเกียมสินค้าแนวใดและการขายได้เป็นจังใดแล้วก็ผลิตภัณฑ์เพิ่นมีการปรับปรุงจังใดมันดีต่อสุขภาพจังใดเราไปพบกันพร้อมๆกันและนี่ก็เป็นเจ้าของน้ำสกัดมะขามป้อมเนาะท่านมีไซมูลสาร
เจ้าเจ้าสบายดีเจ้าสบายดี
สวัสดีพ่อ โอ้มาเยี่ยมมายามมื้อนี้อยาก
เจ้าเจ้า
คือว่าเป็นที่นิยมหลายเนาะน้ำมะขามป้อมหลายคน
ก็ แม่นก็พอได้จำหน่ายพอได้ขายอยู่นะเจ้าเนาะ
เลย เลยดีจะได้ละพ่อคนว่านิยมสมชอบเนาะเห็นพ่อออกบูธออกงานเนาะคนก็สิฮู้พ่อดีเนาะน้ำมะขามป้อมมันดีจังไดพ่อ
เจ้าอ่าน้ำสกัดบักขามป้อมเฮานี่ก็มันเกี่ยวข้องกับอันน่ะเลือดขุ่นเลือดเหนียวหรือว่ามีอาการมึนชา
เลย เลย
เอ่อตั้งส่งไขมันเนาะจ้ะเนาะ
เลย
อ่าตัวนี้เขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้าก็บอกต่อ
เลย
แล้วก็เขาเจ้าก็ส้มใส่มาเรื่อยๆเจ้า
เลยอ่าพ่อในเฮ็ดมาปีนี้เป็นปีเท่าใดละพ่อหรือว่าสิบปีหรือว่าจังไดบ่ดึง
ปีนี้หันเป็นปีที่สิบสามเลยเจ้าเป็นปีที่สิบสามเจ้า
เลย อ๋อ
เพราะว่าก่อนได้โอด็อปเพราะว่าโอด็อปนี่เขาจะได้อยู่ อ่าสองพันสิบสี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสินค้าเขากระจายทั่วประเทศแล้วแม่นก่อนหน้านั้นสองปีเจ้า
เลย เลยคือว่าสิบปีแล้วนะพ่อมีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์บ่หรือว่าราคาราคาจังใดบ่ตัวนี้พ่อ
โอ้ตัวนี้เขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ว่าให้ถือกับอันนา
อืม
อ่าสภาพแวดล้อมหรือว่ารายได้กับอ่ากับบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะให้เขาเจ้าให้เพิ่นผู้ชมใช้หันมีโอกาสชมใช้ได้หลายขึ้นเนาะจ้ะเนาะ
เลย เลย เลย
เพราะว่าก่อนจะเฮ็ดจังซั่นก่อนสิปรับราคาหรือว่าแต่ก่อนก็ค่อนข้างก็ก็ถือว่าสูงแน่หน่อยนึงเจ้าเพราะว่าแต่ก่อนเฮาบ่ทันมีสวนน้ำสวนมะขามป้อมเจ้า
เลย เลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮามีสวนมะขามป้อมแล้วแล้วเฮาก็เฮาสามารถที่ว่าจะปรับราคาลงได้เจ้าเพราะว่าต้นทุนมันก็ลดน้อยถอยลงเจ้า
อ๋อ เลย เลยก็เรื่องการผลิตเดี๋ยวเมื่อก่อนเราผลิตจังไดเดี๋ยวนี้เรามีการพัฒนาการผลิตจังไดบ่เราปรับปรุงโรงงานเราจังได
เออแต่ก่อนก็ ผลิตปฐมประฐานใช้หม้อต้มหรือว่าใช้เครื่องบดน้อยๆ
โดย อืม
ตัวนั้นธรรมดาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นให้ให้หลายขึ้น ซุมื้อนี้ก็เครื่องบดเครื่องบีบนี่ก็ถือว่า ถือว่าได้ได้หลายเติบ มือหนึ่งเขาสิผลิตได้อยู่ประมาณสามโตนเจ้า
โอ้หลาย
สามโตนก็ถือว่าใหญ่สมควรเพราะว่า ความเรียกร้องต้องการของตลาดนั่นก็ก็คือสูงขึ้นสูงขึ้นเจ้าสูง
แล้วช่วงผลิตนี้พ่อกำหนดเอาเดือนใดครับพี่น้องช่วง
เอ่อช่วงผลิตนี่แม่น เอาเดือน เดือนหนึ่งเจ้าเดือนหนึ่งสากล
โดย
เดือนหนึ่งสากลเพราะว่าบักคำป้อมเริ่มแก่เริ่มตึง
ให้พ่อเว้าถึงราคามันมีจากผลิตภัณฑ์และราคามันแตกต่างกันจังไดแล้วก็
โอ้เจ้าอ่าเอาตัวนี้ก่อนนะเจ้าเนาะ
โดย
ตัวนี้มันซาหมักคำป้อมเจ้าตัวนี้เป็นซาทรงนะเจ้าเนาะซาทรงอืมประมาณประมาณเครื่องบวงต่อน้ำฮ้อนหนึ่งจอกอืมใส่จนมันจืดพุ่นละเจ้าตัวนี้ราคานี่ก็บ่แพงนะเจ้าเนาะ
อ่า โดย โดย
สิบห้าพันกีบเจ้าตัวนี้ราคาเนาะราคาสิบห้าพันกีบอ่าตัวนี้เป็นซาจุ่มนะเจ้าเนาะตัวนี้เป็นซาจุ่ม
ย่อมเยาเนาะ โดย
ซาจุ่มนี่อยู่นี่มีโหลหนึ่งนะเจ้าเนาะมีโหลหนึ่งอ่าแต่ แต่ละกับนี่จะมีอยู่ซาวซองเจ้า
โดย
ซาวซองซาวเทือจุ่มนะเจ้าเนาะซาวจอกว่าง่ายเจ้าเนาะเจ้าตัวนี้
โดย
ก็ราคานี่ก็ ก็บ่แพงเจ้าอ่าสิบห้าพันกีบคือกันเจ้าสิบห้าพันกีบตัวนี้
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้นี่ก็ตัวนี้จะจะเป็นน้ำสกัดนะเจ้าเนาะตัวนี้จะเป็นน้ำสกัด น้ำสกัดนี่ สกัดหมายความว่าออกฤทธิ์แห้งเข้มข้นกว่าอยู่ในหน่วยเจ้าเข้มข้นกว่าอยู่ในหน่วยตัวนี้ราคานี่สิอยู่ห้าสิบพันกีบเจ้า
โดย
ราคาจะอยู่ห้าสิบพันกีบแต่ก่อนแหละมันเขาขายแต่แต่แม่นสมัยขวดแก้วนะเจ้าเนาะอันนั้นเขาขายกับกับแพงแน่เจ้า
โดย
แพงแน่เจ็ดสิบพันกีบแต่ตัวนี้นี่ห้าสิบพันเจ้า
อ๋อ หลุดมาได้เนาะจับจ่ายซื้อได้เนาะ
เจ้า กามิซาตัวนี้พร้อมนะเจ้าเนาะ
โดย
อืมตัวนี้เป็นน้ำสกัดเป็นแบบนี้นะเจ้าเนาะน้ำสกัดเป็นแบบนี้เนาะ
เข้มข้นเนาะตัวนี้เนาะเทียบกัน
เจ้าเข้มข้น อ่าตัวนี้ซาจุบซานานาซาทรงคือกันเจ้าซาทรงตัวนี้อ่าราคาจำหน่ายก็แม่นสามสิบพันกีบเจ้า
อืม โดย
สามสิบพันกีบตัวนี้ของเราก็มีอยู่สี่ผลิตภัณฑ์เจ้า
เจ้า
มีซาจุ่มแล้วก็มีซาทรงสองชนิดแล้วก็น้ำสกัดชนิดหนึ่งนะเจ้าเนาะ
โดย
ตัวนี้
โดย บางคนอาจจะรู้ว่าพ่อผลิตนี่มีส่วนผสมจะได้บ่มีธาตุหลอกธาตุเหล้าน้ำตาลบ่อย่างนี้พ่อได้ผสมจะได้บ่อันนี้อันนี้บางคนอาจจะ
โอ้ ตัวของเฮานี่บ่ได้ผสมบ่ได้ผสมธาตุเหล้าธาตุน้ำตาลนะจ๊ะเนาะ
เลย
อ่าบ่มีเหล้าบ่มีน้ำตาลของเฮานี่เพราะเพราะว่าปิดฝานี่แบบสุญญากาศนะจ๊ะเนาะสุญญากาศเลยเพราะว่าท่านใดเอาไปกินแล้วต้องต้องใส่ตู้เย็นค่ะหรือว่าไปนอนให้นอนนาก็เปิดปิดฝาขวดแล้วก็แช่ในน้ำไว้ก็ได้เจ้าเพราะว่าบ่ให้ตั้งตากแดดคันตั้งตากแดดมันจะเป็นนานาเกี่ยวข้องกับมี มีกรดเนาะจ้ะเนาะมีกรดเป็นแบบขวดตึงอีหยังต่างๆเป็นแบบนั้นเป็นของหมักของดองเพราะว่าของเฮาบรรจุแบบอันน่ะสุญญากาศเจ้า
เลย อ๋อ เลย โดย
บ่มีสารกันบูดบ่มีน้ำตาลบ่มีเหล้าเจ้า
โดย เจ้าบางคนอาจจะถามเพราะว่ากินจะได้มันค่อยได้ผลกินหลังอาหาร <coughs> ก่อนอาหารว่าหรือจะได้กินเต็มจอกน้อยหรือบ่หรือจะได้ให้พ่ออธิบาย
เจ้าเรื่องกินนี่เนาะจ้ะเนาะเรื่องกินนี่ อ่า ที่แรกเนาะจ้ะเนาะที่แรกเขาก็จะให้กินเต็มจอกกินเต็มจอกก่อนเช้าสวยแลง
เลย
ให้กินก่อนเข่าประมาณสิบห้านาที
อืม
สิบห้านาทีแล้วเขาจะกินเข่าเพราะว่าอยู่ในนี่จะมี มีสารสมานแผล
เลย
สารสมานแผลนี่หมายความว่าเฮ็ดให้บาดแผลในกระเพาะหรือว่าลำไส้ดีขึ้นได้นะจ๊ะเนาะอ่า บัดนี้อยู่ในนี่อีกตัวมันมีสามสารอยู่ในนี่มีสารละลายไขมันเฮ็ดให้อาการมึนชาหรือว่าตังโซ่งเบาหวานลดน้อยถอยลงได้เจ้า
เลย
ลักษณะนั้นและมีวิตามินซีเจ้าวิตามินซีอยู่ในน้ำสกัดบักขามป้อมนี่จะเฮ็ดให้เลือดลมผู้ยาผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอีหยังก็แล้วแต่
เลย
ให้ดีขึ้นให้ผิวพรรณผ่องใสขึ้นเจ้า
เลย
ตัวนี้นี่มันวิตามินซีนะจ๊ะเนาะอยู่ในน้ำสกัดบักขามป้อมเจ้า
แล้วส่วนหลายลูกค้ากินนี่ส่วนหลายเขาเจ้าเป็นอย่างละดีแล้วมามาเว้าต่อพ่อหรือบอกกันตอนส่วนหลายเขาเจ้าเป็น อาการหรือเป็นพยาธิจะใดมันดี
เอ่อ เขาเจ้ากินแหละเขาเจ้าก็เว้าสู่ฟังว่าก็ไปต่างๆนานา หลายอันหลายอย่างนั่นแหละผู้หนึ่งก็เป็นอีกสองสามอย่างหนึ่งผู้หนึ่งก็เป็นอีกสองสามอันหนึ่งจังซี่นะเขาเจ้าก็กินไว้แล้วก็อยู่ง่าย
เลย
นอนหลับง่ายนอนหลับดี บ่ปวดตนปวดโตเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยอหย่างต่างๆแบบนั้นผู้ลางคนก็ว่าไป ไปถ่ายแล้วไขมันออก
อ๋อ
ลักษณะนั้นเลือดขุ่นเลือดเหนียวแล้วก็ก็ดีขึ้นเพิ่นก็ว่าจังซี่เจ้า
โดย
แต่หลายคนว่าเจ้าหลายคนเป็นเจ้า
โดยโดย โดยมื้อนี้เฮาสิมาถามมันลูกค้าเพิ่นพอดีมาซื้อเครื่องเนาะเพิ่นดีจังใดเฮาสิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นมาซื้อจังใด
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเออพอดีเพิ่นก็ อ่าลูกค้าเก่าเพิ่นเคยสมใส่น้ำเฮาเออเพิ่นก็มาอยู่หน้าประตูนี่แหละเดี๋ยวนี้เนาะเจ้าเนาะ
โดย
ถ้าถามเพิ่นลองๆเบิ่งเนาะเจ้าเนาะ
น้ำมะขามป้อม
มาซื้อมะขามป้อมซื้อนำเพิ่นประจำว่าจังใดมันดีจังใดเฮามาซื้อ
เออซื้อมาให้แม่เฒ่าเพราะว่าเราหันเจ็บหลังปวดแอวได้กินกล่องนึงแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นเนาะก็เลยว่า
เออ เออ
มาซื้อตืม
โอ้ซื้อให้เพิ่นอีก
แม่น
อ๋อเป็นเป็นตู้อยู่บ้านหยัง
บ้านดงคำสร้างเนาะ
อ๋ออ่าอ่าขอบใจให้เพิ่นหายดีเด้อธุรกิจมะขามป้อมนี่ถือว่า เฮ็ดให้ ชีวิตเป็นอยู่ดีขึ้นจังได๋ได้ยินข่าวว่าพ่อเป็นครอบครัวตัวแบบเนาะเป็นสินค้าโอด็อบ
ก่อนก็ หาอยากหากินหลายสิ่งหลายอันเจ้า
เลย
หรือว่าเฮ็ดเหล็กปิ้งแน่
โดย
อ่าแต้มการ์ตูนในฝันแน่
โดย
อ่าแล้วก็เฮ็ดเขียงแน่
อืม
อ่าขายปลาหมึกปลาอื้อแน่เจ้าก็หลายอันหลายอย่างเจ้า
โดย
หลายอันหลายอย่างแหละพอดีเจ้าของบ่สบาย
โดย
เจ้าของป่วยแล้วก็มากิน
โดย
อ่ามาคำป้อมตามผู้เฒ่าบอกเล่าแล้วก็มาเฮ็ดกินลองเบิ่งก็เลยว่าเป็นสินค้าได้ก็ก็เลยมาเฮ็ด
โดย
มาเฮ็ดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของก็ดีแล้วก็เป็นสินค้าได้เจ้าเป็นสินค้าได้แล้วก็เขาก็เออ
โดย
เขาก็ไปแล่นทะเบียน
อืม
ไปขึ้นทะเบียน
โดย
แล้วก็ มาจำหน่ายมาเฮ็ดจำหน่ายลองลองเบิ่ง
โดย
ก็ก็ได้ขายได้ขายแล้วหลังจากนั้นก็ถือว่าก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้น
โดย
จากมือนั้นฮอดมือนี้เนาะจ้ะเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็ไปอยู่เรื่อยๆเฮาบ่ถอยถือว่าโอเคเจ้า
อืม
ถือว่าดีขึ้นเจ้า
อืมพัฒนาดีขึ้นครอบครัวมีอยู่กินผลิตแต่ก่อนคือว่าสามห้าสี่ต้นแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นเป็นสิบสิบต้นจะได้บ่จังพอ
เจ้าแต่ก่อนกับ อ่า หาโตน
อืมโดย
หาโตนต่อปี
โดย
อ่าซุมื้อนี่ก็ก็หลายโตนนะเจ้า
โอ้หลายสิบต้น
ก็หลายโตนเจ้าหลายโตนหลายสิบโตนเจ้า
อ๋อสมควรเนาะ
หลายสิบโตนซุมื้อนี่ต่อปีนะ
โดย โดย
อ่า
เจ้า
ชีวิตที่เป็นอยู่นี่ก็ อ่าจากอ่ามีรถจักรอันขายขนมการ์ตูนจะเก่าๆเจ้า <laughs> รถล่องซิ่งรถจักรเจ้า
โดย
อ่าซุมื้อนี่ก็ดีขึ้นเจ้าก็ม
โดยี
รถสองสามคันเนาะเจ้าเนาะอ่าก็มีไทเกอร์แน่มีรีโวแน่แล้วมีรถหกล้อไว้ถ้าแก้บักคำป้อมแน่
เออ โดย
แล้วก็มีสวนบักคำป้อมมีที่ดินอยู่ไสยะแน่
โดย
ก็ก็ธรรมดานั่นแหละเจ้าเพราะว่าเฮาดีขึ้นเฮาก็ต้องอ่าวาดหวังอยากให้เฮาอันน่ะให้ลูกให้เต้าสืบต่ออีหยังต่างๆแบบนั้นแหละเจ้าเฮ็ดให้ดีขึ้นเจ้า
ลูกค้าจำหน่ายหรือว่าบ่อนขายนี่มีอยู่ไสแต่พอมีมีหลายปานใดบ่ตัวแทนเฮาเนี่ย
โอ้ตัวแทนจำหน่ายบ่เจ้าตัวแทนจำหน่ายนี่ก็หลายสาขาได้จ้ะเนาะเพราะว่ามีจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศเฮาสิไล่จากอันน่ะไล่น้อยๆเนาะแต่ละแขวงไล่น้อยๆเนาะ
โดย โดย โดย
อ่าอยู่คืออยู่บ่อแก้วเนาะจ้ะเนาะ
โดย
ห้านขายยาป้าบุญยงตลาดม่วงแก้วเจ้า
อือฮึ
หรือว่าอยู่อันน่ะหลวงน้ำทาก็ห้านขายยาด็อกเตอร์ยุ่ง
อ๋อ
อ่าอยู่อันน่ะอุดมไซก็แม่นอ่าบริษัทเพชรสวรรค์การยาเจ้า
โดย
หรือว่าห้านขายยาคำมั่นตลาดน้องแมงดา
อือฮึ
หรือว่าอยู่หลวงพระบางกับห้านขายยานางเองแด่
อือฮึ
ห้านบัววันจันจันแด่เจ้าหรือว่าอยู่ทางอันไชยบุรีกับห้านขายยานางโต
โดย
ห้านขายยามงคลโอสถเจ้าหลาย
ทางใต้ทางนั้นเด็กก็มีบ่
ทั้งใต้ทั้งต่ำนี่ถ้าแขกกับแม่น ตลาดหลักสามเจ้า
โอ
สาขาอยู่ตลาดหลักสามเพชรสมรคำเสวย
้ โดย
อยู่อันทั้งท่าแขกทั้งตลาดหลักสามเจ้าหรือว่าอยู่ทั้งอันสวรรณเขตกับแม่นห้านขายยาไส้เจริญโอสถอยู่หน้าตลาดเก่าเลยจ้ะเด้อหรือว่าอยู่อัน ทางอัตตปือก็มีจำหน่ายด้วยจ้ะเด้ออยู่เซกองก็มีเจ้าอยู่เซกองก็มีอยู่อัน ปากเซนี่แม่นห้านขายยานางเลเจ้าหรือว่าห้านขายยามิ่งเมืองเจ้าห้านขายยามิ่งเมืองอยู่หน้าห้องหมอแขวงจำปาสักเจ้าหรือว่าเมืองน่ะอยู่ตลาดหลักแปดเจ้าเมืองบาเกียงก็เป็นห้านขายยากองคำเจ้าก็มีจำหน่ายเบิดนั่นแหละเจ้าอยู่
แต่ใต้ฮอดเหนือเก็บทั่วทุกแห่งเนาะ
อยู่สารวันอยู่มีเบิดนั่นแหละอยู่เชียงขวางก็มีเจ้าเชียงขวางอยู่ ซับเหนือเจ้า
โดย
ลังหม่องก็จื้อซื้อบ่ได้เจ้า
โดย
มันก็หลายนั่นแหละมีหลายหม่องนะเจ้าเนาะ
หวาน
สะดวกซื้ออยู่ไสก็ซื้อได้เจ้า
โดย
แล้วให้เบอร์ไว้เนาะเจ้าเนาะดีเนาะ เบอร์เฮาก็ห้าหกห้าห้า ห้าสามเก้าเจ็ด ห้าหกห้าห้า ห้าสามเก้าเจ็ดท่านอยากซื้ออยู่ต่างแขวงก็ได้อยู่น้ำผู้ขาก็ได้
เจ้า
อยู่ถามก็เป็นการดีนะเจ้าเนาะ
บางคนอยากมาเยี่ยมโรงจักรโรงงานนี่ตั้งอยู่ไสแนะนำเพิ่นเนี่ย
โอ้ถ้าท่านใดอยากมาซื้ออยู่โรงงานเฮาอยู่หม่องผลิตโดยตรงอยากเห็นอยากฮู้อยากเบิ่งเนาะจ้ะเนาะก็มาซื้อได้เนาะจ้ะเนาะอยู่สมหวังใต้หอมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเมืองหาดไซฟองนครหลวงเวียงจันทน์เฮานี่แหละ เป็นสินค้าของเมืองหาดไซฟองเป็นสินค้าโอด็อปเป็นสินค้ารัฐบาลส่งเสริมเจ้าก็มาซื้อได้เนาะจ้ะเนาะ
เจ้าเอาก็ถือว่าเพิ่นมีสินค้าเนาะชามะขามป้อมตอบโจทย์สุขภาพเนาะผู้สิเป็นเบาหวานเอ้ยตั้งส่งเอ้ยเลือดลมเอ้ยพยาธิยิงแล้วก็พยาธิต่างๆเนาะก็ถือว่าดีเนาะแต่หลายคนอยากมาลองซีมอยากเปิดใจลองเบิ่งก็มาเยี่ยม มาชมเพิ่นเบิ่งตามเพิ่นเสนอมาเนี่ยเนาะมื้อนี้เฮาก็สโอกาสได้มายามเพิ่นก็ขอขอบใจมื้อนี้เนาะลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะสบาย
เจ้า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 ขอบใจเจ้า